Maybe you can
คมมาก
glorified weed.
Yes, no weed, this is a flower.
No. I think somebody come.
The bee coming. หนามคมมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
Not easy to get down for nectar.
Yeah เห็นไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋า ดอกสีขาวเป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเน่เน่เน่สวยมากเลยค่ะ มีหลายพุ่มด้วยนะคะ เห็นไหมนะขาวบริสุทธิ์เลยนะคะเห็นดอกไม้ไม่ได้ค่ะ อดใจไม่อยู่นะคะ เก็บทรงไม่อยู่ประมาณนั้นแหละค่ะ What is it? Is flower or weed? I think flower.